ปัญหาน้ำมันบูดนะครับถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ สามารถจะสร้างความเสียหายให้กับรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าเครื่องตัดหญ้าเครื่องพ่นยาได้มากเลยนะครับมันจะเข้าไปทำลายชิ้นส่วนในคาบูนะครับโดยลักษณะการทำลายของมันเนี่ยมันจะไปอุดตันตามท่อทางเดินน้ำมันต่างๆของชิ้นส่วนภายในคาบูนะครับ ลักษณะของอาการน้ำมันบูดนะครับก็คือว่าเวลาเราเปิดถังน้ำมันออกมาเนี่ยมันจะมีการเหม็นเปรี้ยวค่อนข้างจะรุนแรงเลยนะครับซึ่งกลิ่นน้ำมันเบนซินปกติเนี่ยมันจะฉุนๆแบบแอลกอฮอล์ใช่ป่ะแต่น้ำมันบูดมันจะเหม็นเปรี้ยวแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับสาเหตุหลักๆที่มันบูดมันจะเกิดจากการที่เราทิ้งน้ำมัน ไว้ในถังเป็นเวลานานๆนะครับน้ำมันไม่ได้ไหลเวียนถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเบนซินปกติ 100% แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยมันจะมีเบนซินผสมกับเอทานอลนะถ้าพูดไม่ผิดนะเขาเรียกเอทานอล นะครับเบนซินก็จะมีส่วนหนึ่งแล้วก็เอทานอลส่วนหนึ่ง ตัวนี้เนี่ย พอเราทิ้งไว้นานๆปุ๊บเนี่ยน้ำมันเบนซินมันจะเกิดการระเหยนะครับแล้วมันก็จะเหลือแต่ ที่เป็นเอทานอลนะครับลักษณะความเสียหายของมันตัวนี้เนี่ยมาดูคาบูมอไซค์รุ่นนี้กันนะครับตัวนี้เนี่ยทิ้งไว้แค่ประมาณ3 เดือนนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ คาบูลูกนี้ก็มีปัญหาเรื่องน้ำมันรั่วนะครับตูดเข็มแบบจะติดมือเลย มันจะเป็นสีเขียวๆนะครับ โดยเฉพาะน้ำมันที่เป็นแก๊สโซฮอล์91 หรือว่า E20 ตัวนี้เนี่ยจะมีปัญหาเยอะมากถ้ามาใช้กับ มอเตอร์ไซค์หรือว่าเครื่องตัดหญ้าเครื่องพ่นยาแล้วทิ้งไว้นานๆเนี่ยตัวนี้เนี่ย จะสร้างความเสียหายมากกว่า แก๊สโซฮอล์95 นะครับแล้วมันจะมีตกตะกอนตกค้างเยอะมากแล้วมันก็จะเหนียวเหนียวมากๆจนบางทีเนี่ยต้องเปลี่ยนคาบูยกลูกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขกันนะครับถ้าเกิดว่าในคาบูเรเตอร์ของเรานะครับก็จะเป็นเครื่องตัดหญ้าเครื่องพ่นยาแบบนี้นะครับหรือว่าคาบูมอเตอร์ไซค์เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเจอปัญหาน้ำมันบูดเข้าไปตาอุดตันตามท่อทางเดินน้ำมันเนี่ย เราก็ใช้วิธีล้างคาบูปกติแต่ว่าจะต้องล้างละเอียดกว่าเดิมนะครับอาจจะต้องใช้เข็มใช้ไม้แคะฟันปั่น เพื่อให้คราบสกปรกออกให้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเราล้างไม่สะอาดล้างไม่หมดเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะเกิดอาการสะดุดเร่งวอดนะครับหรือว่าถ้ามันอุดตันในบริเวณเบ้าเข็มลูกลอยพวกนี้เนี่ยจะเกิดอาการน้ำมันรั่วนะครับวิธีการป้องกันนะครับไม่ให้เกิดอาการน้ำมันบูดนะครับหนึ่งก็คือเราจะต้องสตาร์ทเครื่องยนต์บ่อยๆนะครับถ้าไม่มีการใช้งานอย่างน้อยก็ประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยต้องสตาร์ทครั้งหนึ่งให้เกิดน้ำมันไหลเวียนนะครับแล้วก็ต้องคอยเติมน้ำมันใหม่เข้าไปผสมด้วยนะครับเพื่อให้มีเบนซินในสัดส่วนที่เยอะกว่าเอทานอลนะครับ วิธีที่2ก็คือถ้าเราจะไม่ใช้รถจะไม่ใช้เครื่องตัดหญ้าเครื่องพ่นยาเป็นเวลานานๆเนี่ย แนะนำนะครับให้ถ่ายน้ำมันออกจากถังน้ำมันให้หมดเลยนะครับแล้วเอาไปใช้อย่างอื่นแล้วก็อย่าลืมนะครับมาเปิดถ่ายน้ำมันที่คาบูออกให้หมดด้วยนะครับอย่างเช่นมอเตอร์ไซค์คันนี้ก็จะมีรูถ่ายน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะมีทุกคันอยู่แล้วนะครับส่วนเครื่องตัดหญ้าเครื่องพ่นยาที่เป็นคาบูลูกลอยเนี่ยเขาก็จะมีจุดถ่ายน้ำมันให้ต่างหาก อยู่ทุกเครื่องเลยนะครับ ยกเว้นคาบูที่เป็นคาบูสูญญากาศแบบนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่มีวิธีการถ่ายน้ำมัน เดี๋ยวช่างอาจจะทำคลิปแยกให้ดูว่าจะทำยังไงถึงไม่ให้เกิดการตกค้างในคาบูสำหรับคาบูสูญญากาศแบบนี้นะครับ ฝากไว้ให้ทุกคนนะครับ เอาไปดูแลเอาไปปฏิบัติกับอุปกรณ์ของตัวเองนะครับ เพื่อจะไม่ให้เกิดปัญหาน้ำมันบูด เพื่อจะไม่ต้องเสียตังค์โดยที่ไม่จำเป็น คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ